เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาที พุทธิพงษ์เผยนายกรัฐมนตรีเร่งทำ Big Data เพื่อความโปร่งใสในการใช้งบประมาณแต่ต้องใช้เวลาเจาะดึงข้อมูลคนไข้ใช้ในโรงพยาบาลช่วยรักษาที่แม่นยำ เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีฝ่ายค้านไม่กังวลญัตติไพบูลย์ทำอภิปรายสะดุดเตรียมพร้อมเนื้อหาจัดสรรเวลาคนละสามสิบนาที เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์รองผบตรเชื่อมีคนช่วยแม่เสี่ยโป้ซ่อนตัวจากตำรวจไม่ชัดหลงจูเชื่อมโยงเสี่ยโป้ตำรวจขอทำงานตามหลักฐานที่มี ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยเหนืออีสานกลางตะวันออกและกรุงเทพมหานครยังหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าส่วนภาคใต้ฝนตกร้อยละสิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup